ก็ตอนนี้ครับก็เหนื่อยมากแล้วก็แบกพี่วุฒิทั้งวันครับเหนื่อย
โหผมสละเลือดเลยเอาคนอื่นเขาเขาบ่นแค่ แช่น้ำแดงนี่ผมป้ายเลือดเลยบอก
เฮ้ยเฮ้ย
ดูโหดว่ะอันนี้อันนี้เพิ่งบอกใครนี่
เฮ้ย
แบกทั้งวันไปนะพี่จะจะทำขอบคุณเอิร์ธมากเลย
หมายนี่คือไม้ชี้ชะตานะครับ เรามีเวลารอได้ห้านาที ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ น้ำส้มชูใจ ชัยจูหูหู ดื่มทำไม <laughs>
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อบ้านป๋านิกรนะครับ ก็ มาเป็นครั้งแรก วันนี้ก็เรียกว่าอะไรอะ จับพลัดจับผลูนะครับ เพราะว่า บอสตัวดีนะครับไปอยู่กลางทะเลครับ โยนภาระมาให้นะครับแทนที่วันนี้ได้นอนอยู่บ้านสบายๆนะครับต้องมาตากแดดอีกแล้ว วันนี้เป็นแมตช์หัว สองหมื่น นะครับ ก็ มากับพี่อู๊ดแต่ยังไม่เห็นพี่อู๊ดเลย เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูที่บ่อก่อนนะครับ ขอไปจับฉลากที่นั่งก่อน ก็ สภาพบ่ออย่างที่เห็นนะครับ บ่อ ปูหญ้าสวยงามนะครับ สวัสดีครับ ก็ เดี๋ยว สวัสดีครับ เจอ สวัสดีครับ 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 ในวันนี้ได้พี่ก้องนะครับ เป็นไกด์นำพาเข้ามานะครับ
My God เดี๋ยวก่อน
บ่อบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อแข่งนะครับน่าจะ เอ่อผมยังไม่มีข้อมูลอะไรที่นี่เยอะมาก ไม่รู้ตกยังไง ไม่รู้อะไรยังไงเลย เดี๋ยวค่อยมาว่าสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อน <laughs> สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวจ่ายค่า เอทีครับ ตอนนี้เราเขียวเราก็ต้องเขียวเขียว เบอร์สิบ
เบอร์สิบนะพี่นะฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ รหัส <laughs> รหัส รหัสก็ยี่สกแล้วสิ ตามสูตร สวัสดีครับพี่วัด อืม
เอ้ยทางของเราก็เปล่า
<laughs> เบอร์สิบครับ
โอ้ยไปข้างผมเลย เนี่ยข้างผมตรงนั้นเยอะตรงป้ายสิงห์อ่ะโอ้โห
ผู้สนับสนุน <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็ดูนะครับเบอร์สิบ เดี๋ยวดูเบอร์สิบนะว่า จะนำโชคมาให้เราหรือเปล่า
ก็ส่วนปกติ ก็จะในวันพุธ
ลืมซื้อโล
วันนี้จะเล่นกันแบบ
อ่าวันนี้คง
ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีลงขันธรรมดา
เล่น ระยะสี่ห้าดีกว่า
นะครับแปดร้อยหนึ่ง
อย่างน้อยก็โอเคไม่ติดรหัสจนเกินไปฮะ
ประกันที่หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยมา ก็ไม่ได้ไปไหนก็แวะมา เราก็จะมี
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ น้ำส้มชูใจชัยจูอู้หู ดื่มทำไม <laughs> ก็ นี่ครับก็เล่นคัน นุ่มๆแล้วกัน เป็นเวทกลาง เป็น haibin ข้อเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ออกมานานแล้ว ก็เรียกว่าเอามาใช้เป็นบางโอกาส คิดว่าน่าจะเหมาะกับเกมแบบนี้ เพราะนี่ เห็นบอกว่าเป็นปลานิลตัวไซโลนะครับ ก็ เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าทำไมถึงใช้คันนี้มันมีเหตุผลอยู่ ตอนนี้ขึ้นสายก่อนนะ
ขึ้นระยะเดียวหรือว่าจะ
ระยะเดียว ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรแล้วผมวันนี้ ยอมเล่นแค่คันนี้คันเดียวพอแล้ว ขี้เกียจ
ไม่จัดฟันเลย
ไม่ ขี้เกียจ <laughs> เหตุผลเดียวเลย ขี้เกียจ
ไม่ได้ขึ้นสายใหม่ละ
อันนี้ขึ้นไปแล้วไง
เหตุผลที่ผมเลือกใช้เจ้า haibin ข้อเหลืองในวันนี้นะครับ เพราะวันนี้ผมต้องการใช้สายเส้นเล็ก แต่เกมวันนี้ดันเป็นเกมปลาใหญ่นะครับ ก็เลยต้องการให้คันเนี่ยมันช่วย แล้วก็ไม่ทำให้สายหน้าผมเนี่ยขาดไปด้วย เพราะปลาในบ่อนี้นะครับ วันนี้ ต้องการน้ำหนักที่ หนึ่งจุดสามห้า กิโลขึ้นไปเนี่ย จนถึงไซส์ สองสาม โลนะครับ ดังนั้นเนี่ย เกมที่เป็นเกมปลาใหญ่นะครับ แล้วอยากได้สายเล็กๆเนี่ย ผมจึงเลือกใช้ haibin ข้อเหลือง
แล้ววันนี้จะ ลอยหรือว่าจะหน้าดิน
เออเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะผมไม่เคยมาตกที่นี่อะ ก็เลยไม่รู้ว่า จะไปทางทิศทางไหนแต่ยังไงก็หน้าดินไว้ก่อนนะ เอา เอาเหยื่อไปกองไว้ที่พื้นก่อน ตามสูตรที่เขาว่ากันไว้ <laughs>
คนให้มาแทนบอกอะไรไหม
ไม่บอกอะไรเลยฮะ บอกแค่ว่ามา มาด้วยนะ แล้วก็จากไป ก็วันนี้เลือก ทุ่น ทุ่น จี แอล นะครับ เอ้ย จี แอล แอล จี จี แอล <laughs> ชอบจะเป็น แอล จี ด้วย จะไปเป็น ที วี อยู่เสมอเลย ก็ทรงนะครับ ก็สลิมลงมา
แผนแรกในวันนี้นะครับผมก็จะใช้เหยื่อที่เป็นโทนของหัวอาหารนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นเหยื่อกำเนี่ย มาผสมกูเตนทำเป็นเหยื่อลูด ก็ยังไม่รู้นะครับว่าที่นี่เขากินเบสอะไร เพราะว่าสนามแห่งนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรก ไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยที่ได้มาเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่า เพราะผมก็ซาวข้อมูลจากหลายๆคนครับที่เคยมาตกที่นี่ แต่เรื่องการตกปลานะครับ วันนั้นมันกินอย่างนั้น วันนี้มันกินอย่างนี้ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มันจะกินอะไร ดังนั้นสิ่งที่ผมตัดสินใจทำในวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิด ต้องไปดูที่หน้างานอย่างเดียวเลย
เนี่ย โอเคเนี่ยใช้ได้ ถ้ามันกินตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งวัน แต่ถ้าถ้าไม่กินก็ ขนมปังแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไล่ขนมปังเปล่าก่อน เอาแบบเบส ธรรมดาธรรมดาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน advance ไปเรื่อยๆ ฮัลโหล
ในช่วงต้นเกมนะครับ ปลาของผมเนี่ยยังไม่ออกอาการกินนะครับ แต่รู้ว่ามีปลาอยู่บนผิวน้ำเยอะ แล้วก็น้าข้างๆสองคนนะครับที่นั่งประกบผมอยู่เนี่ยได้ปลาขึ้นมาหลายตัวแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ แต่ก็ยังคงจะต้อง เอ่อ เฝ้าอยู่ข้างล่างนะครับ ผมยังมีบางครั้งเนี่ย ยังแอบขึ้นลูดลอย เพื่อที่จะเอาปลาด้านบนผิวน้ำแต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ลูดกลับลงมาเหมือนเดิม วิธีที่ผมตกตอนแรกเนี่ยจะเป็น balance แตะธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าสามารถคุมหนักเหยื่อแล้วก็ขึ้นไปลอยได้
อุ้มกับทีมสยามหนึ่งตัวปะ ลาล็อกครับส่งบัตรกันเองหนึ่งหกห้าครับทีมบัตรเป็นผู้นำปางไซหนึ่งหกห้าครับ
หลังจากที่ผมตก balance สักพักนะครับ เอ่อ รู้สึกว่า เห็นอาการแต่ปลากินไม่ชัดนะครับ ปลาตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนวิธีการจากการตก balance นะครับ มาเป็นตก เอ่อ ไม้ตายเบานะครับ ตกไม้ตายที่ตะกั่วแตะพื้นนิดเดียวนะครับ ก็ทำให้เห็นอาการปลากินที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะว่าปลาบ่อนี้นะครับ เป็นปลาที่มีขนาดตั้งแต่แบบ หนึ่งกิโลอัพขึ้นไปเนี่ย
ตัวมันใหญ่
วิธีการกินของเขาเนี่ย
เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันดิ้นหลุด
คือ ถามว่าชัดไหม ผมว่าชัดนะครับ แต่ว่าแค่เราต้องหาวิธีตั้งที่เหมาะสมกับมัน ดังนั้นวันนี้ผมใช้ เอ่อ balance เอ้ย ไม่ โทษที ผมใช้เป็นการตกไม้ตายเบาที่มีชิ่งยาวนะครับ ก็เลยเริ่มได้ตัวขึ้นมา
เออเอสทีหนึ่งตัวปะ
มาแล้วครับ ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งสองห้าถึงเปล่า
ไม่ถึงนั่นนะ
หนึ่ง
ไม่เป็นไร
ศูนย์เจ็ดครับ อุ้มกับทีมสยามหนึ่งตัวปะ ลาล็อกครับส่งบัตรกันนี้หนึ่งหกห้าครับทีมบัตรเป็นผู้นำปางไซหนึ่งหกห้าครับ มาครับ ใครหิวข้าวครับสั่งข้าวได้เลยนะครับกับอาหารตามสั่งนะครับ ใครหิวข้าวนะครับสั่งได้เลยนะครับ
ผมจะแบกพี่เองพี่อู๊ด
วันนี้ผมมาในระบบทีมนะครับ ก็คือ แชร์ลิงทุกอย่างนะครับ ก็คือถ้าสมมุติวันนี้ใครมีช่องรางวัลนะครับ ก็จะแบ่งกันคนละครึ่งเลยนะครับ เท่ากับว่าถ้าใครในทีมระหว่างผมกับพี่อู๊ดนะครับ มีช่อง ทุกอย่างก็จะ
ไอ้ล่วงครับเบอร์ยี่สิบครับมาเอาหน้าซุ้มด้วยนะครับ
หารครึ่งกันนะครับ
เป็นไงบ้างครับนะเอิร์ธ
เออเอสทีครับ หนึ่ง ห้าหนึ่งครับ
ความตั้งใจแรกนะครับ ผมกะจะใช้คันระยะเนี้ยยืนตลอดเลย เพราะผมไม่อยากขึ้นคันใหม่แล้ว แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุ่นผมเนี่ยไปทับกับเงาร่มนะครับ เงาร่มของพี่ต้นที่เป็นสีเหลืองเนี่ยทำให้การมองเห็นทุ่นผมเนี่ยลดลงนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจย่นระยะคันให้สั้นลงมาเพื่อที่จะได้พ้นเงาสีสะท้อนสีเหลืองนะครับ ก็เลยกลับมาเป็นใช้คัน อาร์ไมตี้ ระยะ สามจุดหก นะครับ หลังจากล่นระยะคันแล้วนะครับ ผมตัดสินใจย้ายฝั่งนะครับ มาฝั่งเดียวกับพี่ต้นเลยดีกว่า แต่เหตุผลหลักเนี่ยที่ย้ายมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าร่มเงาของสีที่สะท้อนอย่างเดียวนะครับ เป็นเพราะร่มเงาแดดด้วยนะครับ ที่ฝั่งนี้จะเย็นกว่า เพราะฝั่งนู้นเนี่ย อื้อหือ เต็มๆเลยครับ เลือกหาทำเลที่นั่งที่สบายๆดีกว่าครับ แล้วก็ค้นหาปลากันต่อไป
ก็ตอนนี้ครับก็เหนื่อยมากแล้วก็แบกพี่วุฒิทั้งวันครับเหนื่อย เหนื่อยจริงๆวันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง ใช้พลังงานสูงมากครับ จนล้มช้างไปเกลื่อนมากเลยวันนี้ ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายแล้วมันเหลือเวลาแค่เก้านาที ทุกคนยังมีความหวังอยู่นะครับว่าเอ้ยโอ้โหไม่ทันโอ้โหต่อสักขนาดนั้นไม่เป็นไรตัววันนี้หนึ่งสามห้าขึ้นแน่นอนหนึ่งสามห้ามีอยู่ตรงนี้มันเจ็ดตัวนะแต่ว่าเราโทรตามมากว่ามันจะเลี้ยวโค้งมาสามโค้งไม่ทันนะมานี่คือไม้ชี้ชะตานะครับเรามีเวลารอได้ห้านาที
สองนาทีนะครับ ผมพักตาช่างนะครับ
สรุปสถานการณ์ของเกมในวันนี้นะครับ เอ่อ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมตก balance แตะนะครับ แล้วก็สลับกับลอยบ้าง แต่ เอ่อ ผลประกอบการไม่ดีนะครับ มาจบที่การตกไม้ตายเบานะครับ แล้วก็ชิ่งยาวนะครับ ก็ทำให้ได้ตัวปลาขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่มีช่องนะครับ วันนี้คนที่แบกเกมของทีมจริงๆ คือพี่อู๊ดนะครับ วันนี้พี่อู๊ดเดินเกมได้ดีมากนะครับ ตอนนี้มีช่องอยู่ในมือของเราแล้วเนี่ย สามช่องนะครับ จากการที่ตกไม้ตายนะครับ ก็ถือว่าปลากินชัดนะครับ เพราะว่า ตอกหมดดอกนะครับ แล้วก็มีอาการถอนด้วย แต่ต้องรอนะครับสำหรับการที่จะมาตกปลาในบ่อแห่งนี้สำหรับประสบการณ์ที่ผมจะแชร์ในวันนี้ที่ผมได้เจอนะครับ วันนี้มันกินไม้ตายครับ ไม้ตายประสบความสำเร็จที่สุดครับ สรุปผลประกอบการของพี่อู๊ดนะครับ พี่อู๊ดติดรางวัลไซส์เอกนะครับ ได้ถ้วยแล้วก็ได้อึ่งแล้วก็มีเอ่อรางวัลไซส์รองด้วยนะครับ อีกช่องสำหรับวันนี้ทีมเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยครับ
ครับ หลังจากที่เราแบก
ของพี่อุ๊ดเนาะ
เราแบกพี่วุฒิมาทั้งวันนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับพี่วุฒิ
ขอมอบด้วยความเต็มใจครับสำหรับ
ฮะ
เอฟ ซีน้องรักทั้งหลาย
นี่ครับซองซอง
อือหือ
ก็จานนี้ก็ได้พี่สามซองมีสามซอง
ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อบอกบ้านป่าด้วย
โอเคหนึ
แบกมาทั้ง่วันนะครับ
งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
จากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าถ้วยคนอื่นแต่เราโม้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมในคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.